คณะสงฆ์อำเภอหนองวัวซอประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมพระชะตาหลวง ที่วิหารเฉลิมพระเกียรติวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดให้นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเชิญผ้าไตรประธานไปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคหายุสมธัมม์เสริมพระชะตาหลวงแบบอีสานเพื่อถวายเป็นพระกุศลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพระพิพัฒน์วชิราคมหลวงพ่อเจริญฐานยุโตเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอเจ้าอาวาสวัดโนนสว่างเป็นประธานสงฆ์ประกอบพิธีมีพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์สืบพระชะตาหลวงแบบอีสานเพื่อถวายเป็นพระกุศล นวคหายุสมธัมม์ปกติจะนิยมสวดในการทำบุญอายุตามหลักทางโหราศาสตร์แต่นัยสำคัญเป็นการสอดแทรกหลักธรรมอยู่ภายในมุ่งหวังการนำไปปฏิบัติพุทธมนต์บทนี้ได้รจนาขึ้นเพื่อใช้เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโดยเฉพาะ โอกาสนี้พระพิพัฒน์วชิราคมเมตตามอบพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สี่หมื่นสองพัน ตัวให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติถวายเป็นพระราชกุศลณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายอำเภอหนองวัวซอ